กว่า 2 เดือนแล้วที่นักบินอวกาศที่เดินทางไปพร้อมกับยานสตาร์ไลเนอร์ยังไม่สามารถเดินทางกลับโลกได้จากปัญหาทางเทคนิคที่ตอนนี้กำลังแก้ไขกันอยู่นะคะ สถานการณ์แบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่คนทำงานอวกาศต่างก็มีแผนรับมือไว้อยู่แล้ว ถ้าเกิดกรณีฉุกเฉิน แต่แผนที่ว่านี้คืออะไร ติดตามจากรายงานของคุณธรณินทร์ เทพวงศ์ค่ะ
ยานสตาร์ไลเนอร์ของบริษัทโบอิงยังคงเทียบท่าอยู่ที่สถานีอวกาศนานาชาติหรือ ISS มาตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายน หลังจากทำการทดสอบส่งนักบินอวกาศมาถึงที่นี่ แต่ปัญหาเกี่ยวกับการรั่วไหลของฮีเลียมที่ส่งผลต่อการทำงานของเครื่องยนต์บางส่วนทำให้กำหนดการพา2นักบินอวกาศที่ขึ้นมากลับโลก คือสุนิต้า วิลเลียมส์และบุช วิลมอร์ต้องเลื่อนออกไปก่อน จากเดิมที่จะต้องอยู่บน ISS ประมาณ 1 สัปดาห์เท่านั้น ความสูญเสียจากเหตุกระสวยอวกาศโคลัมเบียและชาเลนเจอร์ในอดีต เป็นบทเรียนสำคัญของนาซาทำให้การเดินทางในอวกาศที่มนุษย์โดยสารไปด้วย ต้องผ่านการตรวจสอบความปลอดภัยอย่างรอบคอบ จึงจะสามารถออกเดินทางได้ ส่งผลถึงการทำงานร่วมกับโบอิงบริษัทผู้พัฒนาที่ยังคงแก้ไขปัญหาในตัวยาน ยืดเวลามาจนถึงตอนนี้ จากความซับซ้อนของระบบ เพื่อให้แน่ใจว่าจะแก้ไขได้หรือไม่
PNE1 LC.
นี่เป็นกรณีฉุกเฉินในด้านอวกาศที่ถูกคาดการไว้แล้ว หากพบปัญหาเกิดขึ้นจริง และทำให้นักบินต้องติดอยู่ในสถานีอวกาศนานาชาตินานขึ้นกว่าเดิม คล้ายกับการโดยสารทางอากาศด้วยเครื่องบินที่ทำให้ต้องคอยอยู่ในสนามบินไว้ก่อน
Through in her blue flight
สิ่งแรกที่ต้องให้การช่วยเหลือเพิ่มเติมคือการ
suit.
ส่งเสบียงสิ่งของ
And followed shortly behind by Commander of Starliner Butch Wilmore,
จำเป็น ให้เพียงพอกับจำนวน คนที่อยู่บนสถานี อวกาศนานาชาติ
now back on station
รวมถึงเสื้อผ้าของวิลเลียมส์และวิลมอร์ซึ่งมีการส่งขึ้นเขาจึงดำเนินตามแผนที่ซ้อมไว้ได้อย่างไม่ลังเล ขณะเดียวกันการทำงานบนสถานีอวกาศนานาชาติ มีทั้งการทดลองทางวิทยาศาสตร์ การตรวจสภาพโดยรอบ ซึ่งช่วยเสริมกำลังให้กับกลุ่มคนที่ประจำอยู่ด้านบนอยู่แล้ว ในการทำงานประสานกับภาคพื้น ด้านประสบการณ์ของวิลเลียมส์และวิลมอร์ที่ผ่านภารกิจอวกาศมาแล้วทำให้พวกเขาคุ้นเคยกับสถานที่เป็นอย่างดี ซึ่งโดยปกตินักบินอวกาศที่ขึ้นมาประจำบน ISS ต้องใช้เวลาอยู่ที่นี่นานกว่า 5-6 เดือนสำหรับนักบินอวกาศที่ผ่านภารกิจที่นี่มาแล้ว จึงไม่ใช่เรื่องยากที่จะต้องอยู่บนนี้เป็นเวลานานหลักเดือน แม้จะมีความคับคั่งไปด้วยผู้คนที่มากกว่าปกติ จากคลิปกิจกรรมต้อนรับการแข่งขันโอลิมปิกปารีส 2024 ของนักบินอวกาศบนสถานี บ่งบอกได้ว่าพวกเขายังคงทำหน้าที่และมีช่วงเวลาผ่อนคลาย คอยสร้างสีสันทันสถานการณ์ แม้จะอยู่ในวงโคจรโลก เดือนกันยายนคือกำหนดการอย่างช้าที่ให้เวลากับโบอิ้งแก้ปัญหาให้สำเร็จ แต่หากไม่สามารถทำได้ยานสตาร์ไลเนอร์อาจต้องกลับโลกด้วยยานเปล่า และเข้าสู่แผนต่อไปที่นาซาเพิ่งเปิดเผยรายละเอียด คือการให้วิลเลียมส์และวิลมอร์เดินทางกลับมาพร้อมกับนักบินอวกาศในภารกิจครูไนที่จะขึ้นมาในเดือนหน้า โดยนักบินอวกาศในภารกิจนี้จะถูกปรับจาก 4 คนเหลือ 2 คน เพื่อเผื่อที่นั่งให้นักบินอวกาศจาก Starliner เดินทางกลับพร้อมกัน ซึ่งจะต้องรอจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าแทน ขณะที่ยาน Starliner จากเดิมจะต้องใช้รับส่งนักบินอวกาศขึ้นสู่ ISS เมื่อทดสอบสำเร็จและผ่านการรับรอง แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้โบอิ้งต้องทบทวนความพร้อมอีกครั้ง เพื่อพิสูจน์ประสิทธิภาพของยานก่อนที่นาซาจะอนุมัติต่อไป ภาพที่เกิดขึ้นสะท้อนถึงแผนรับมือในการทำงานด้านอวกาศที่ต้องวางไว้อย่างรอบด้าน และมองถึงเหตุไม่คาดฝันไว้อยู่เสมอ
And pop
โดยเฉพาะ ภารกิจที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์
into my the tablet.
ความ ปลอดภัยจึงเป็นสิ่ง
But this is the control panels
สำคัญอันดับแรก
right here,
ท่ามกลาง พื้นที่อวกาศที่มีความเสี่ยงและความท้าทาย
and one
ธรณินทร์ เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน